อยากได้สิ่งที่ถูกใจมากเลย สิ่งที่ถูกใจเรา มันสร้างความนะคะ เติมเต็ม สร้างความสุข รู้สึกหัวใจเราพองฟู รู้สึกเรามีความสุข รู้สึกเราได้จินตนาการ ถึงสิ่งที่เราฝัน ถึงสิ่งที่เราอยากได้ อยากเป็น ถ้าเป็นแบบนั้น มันก็ต้องถูกใจแล้ว มันก็แบบว่าดีมากเลยสำหรับใจเราถูกไหมทุกคน แต่ความจริงแล้ว เราไม่ได้สิ่งที่เราถูกใจ เราผิดหวัง เราเสียใจ แต่ในหัวใจเราก็ยังรู้สึกว่า เรายังฝันว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น ทั้งที่มันแค่ถูกใจเรา แต่ในโลกความเป็นจริงแล้ว เรายังต้องดำเนินชีวิตต่อ ยังต้องมีสติปัญญา มีผู้คนมากมายที่อยู่รอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวญาติพี่น้องที่เราให้กำลังใจเรา และมีตัวเราเองอีกหนึ่งคน ที่ต้องมีชีวิตต่อ ด้วยอายุที่มากขึ้น ด้วยสังคม ด้วยอาชีพ ด้วยมุมมองการใช้ชีวิตต่างๆ เราก็ดำเนินชีวิตต่อ ในสิ่งที่ถูกต้อง ในสิ่งที่ความเป็นจริง แม้สิ่งที่ถูกใจเรา มันไม่ได้เกิดขึ้น ก็ขอให้มันเป็นความฝัน เป็นจินตนาการ เป็นสิ่งดีๆที่อยู่ในหัวใจ ช่วยเพิ่มเติมความฝันและความสุขของเราเล็กๆ ในทุกๆวันได้นะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ ช่วยกดหัวใจ กดติดตาม บันทึกคลิปเป็นรายการโปรด แชร์ข้อมูลออกไปด้วยนะคะ ทุกกำลังใจเป็นสิ่งดี มีกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ แล้วกลับพบกันค่ะ